ธรรมะสวัสดีครับ เพื่อนผู้ร่วมเดินทางที่มุ่งหน้าสู่ความสงบ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาแห่งกุศล กับรายการปัญญาจากความว่างครับ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงคืนนี้ ตอนที่คุณปิดไฟในห้องนอน ความมืดค่อยๆโรยตัวลงมาปกคลุมทุกอย่างรอบตัว ความวุ่นวายจากโลกภายนอก ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เสียงรถราบนท้องถนนเริ่มเงียบหาย เสียงทีวีถูกปิดลง ร่างกายของคุณสัมผัสกับความนุ่มของหมอนและที่นอน มันควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนที่มีความสุขที่สุดใช่ไหมครับ แต่ทำไมในความเงียบสงัดนั้น กลับมีเสียงหนึ่งที่ดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ภายในหัวของคุณ เสียงของความคิดที่วิ่งพล่านราวกับลิงป่า เสียงของความกังวลในเรื่องงานของวันพรุ่งนี้ เสียงของความเสียใจในคำพูดที่หลุดปากไปเมื่อตอนกลางวัน หรือแม้แต่เสียงของความกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เราทุกคนต่างโหยหาการหลับไหลเพื่อหนีจากโลกความจริงอันหนักอึ้ง แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ในวินาทีที่เราวูบหลับไป ร่างกายเราหยุดนิ่งเหมือนก้อนหิน แต่ตัวเราหรือจิตใจของเรามันหายไปไหน มันดับไปเลยเหมือนการดึงปลั๊กทีวี หรือมันเดินทางไปท่องเที่ยวในโลกแห่งความฝัน หรือจริงๆ แล้วมันกำลังทำงานอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้ตัว วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปไขปริศนานี้ด้วยมุมมองทางพุทธธรรม ที่พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบความจริงของกลไกจิตใจ เป็นความลับที่จะเปลี่ยนวิธีการนอนหลับของคุณไปตลอดกาล กับตอนที่มีชื่อว่า พระพุทธเจ้าไขปริศนาหลับแล้วจิตไปไหน เรามาเริ่มกันที่เรื่องใกล้ตัวที่สุดกันก่อนครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเคยสังเกตตัวเองไหมครับว่า การนอนหลับในยุคสมัยนี้กลายเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับใครหลายคน เรามีเตียงนอนราคาแพง มีหมอนยางพาราที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระคอ มีแอร์เย็นฉ่ำ แต่เรากลับไม่สามารถข่มตาให้หลับลงได้ หรือต่อให้หลับก็เป็นการหลับที่ไม่สนิท ตื่นมาแล้วรู้สึกเพลีย เหมือนกับเราไปแบกหินมาทั้งคืน ที่เป็นแบบนั้น เพราะเราไม่ได้แค่พาร่างกายขึ้นเตียงครับ แต่เราพาอดีตและอนาคตขึ้นไปนอนด้วย เราแบกเรื่องที่จบไปแล้วมาฉายซ้ำ แล้วเราก็แบกเรื่องที่ยังมาไม่ถึงมาปรุงแต่ง วนเวียนอยู่แบบนั้น จิตใจของเราในยามก่อนนอน จึงมีสภาพไม่ต่างอะไรกับน้ำที่กำลังเดือดพล่าน ในทางธรรมะเราเรียกสภาวะนี้ว่า ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าหรือเครื่องกั้นความดี แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ความไม่รู้หรืออวิชชา เราไม่รู้ว่ากลไกของจิตทำงานอย่างไร เราเข้าใจผิด คิดว่าการนอนหลับคือการที่ตัวเราหายไป เราจึงพยายามบังคับตัวเองให้หลับ ยิ่งบังคับก็ยิ่งตื่น ยิ่งอยากหยุดคิดก็ยิ่งคิดหนักกว่าเดิม ลองจินตนาการดูนะครับ เปรียบเหมือนเรากำลังขับรถด้วยความเร็วสูงมาตลอดทั้งวัน พอถึงบ้านเราเหยียบเบรกกระทันหัน แล้วหวังว่าเครื่องยนต์จะเย็นลงทันที เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ จิตใจก็เช่นกัน มันมีแรงเฉื่อย มีโมเมนตัมของอารมณ์ที่ค้างคา การที่เราจะเข้าใจว่า หลับแล้วจิตไปไหน เราต้องเริ่มจากการยอมรับความจริงข้อแรกก่อนว่า จิตใจนี้ไม่ใช่สิ่งที่สั่งให้ปิดสวิตช์ได้เหมือนหลอดไฟ และเมื่อเราหลับไปแล้วจริงๆ ในช่วงที่เราไม่รับรู้อะไรเลย ช่วงเวลาที่หายไปจากความทรงจำ 6-8 ชั่วโมงนั้น มันคือช่องว่างขนาดใหญ่ของชีวิตที่เรามักมองข้าม ทั้งที่ความจริงแล้ว ช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขความลับของชีวิตและความตายได้เลยทีเดียว แล้วตกลงในความมืดมิดนั้น จิตมันไปซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ ผู้คนในยุคโบราณมีความเชื่อที่หลากหลายและน่าหวาดหวั่นเกี่ยวกับการนอนหลับครับ ในสมัยพุทธกาลหรือก่อนหน้านั้น พราหมณ์และนักบวชหลายสำนัก เชื่อว่าการนอนหลับคือความตายชั่วคราว หรือเชื่อว่าในขณะหลับมีอัตตาหรือดวงวิญญาณที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ ล่องลอยออกจากร่างไปท่องเที่ยว ถ้าโชคดีก็กลับเข้าร่างแล้วตื่นขึ้นมา ถ้าโชคร้าย วิญญาณหลงทาง เราก็อาจจะไหลตายไปเลย ความเชื่อเหล่านี้สะท้อนความกลัวลึกๆของมนุษย์ครับ ความกลัวที่จะสูญเสียการควบคุม ความกลัวความไม่รู้ เพราะเมื่อเราหลับเราจะกลายเป็นผู้ที่ไร้ทางสู้ ใครจะมาทำร้ายเราก็ได้ ไฟไหม้เราก็ไม่รู้เรื่อง เราจึงพยายามหาคำอธิบายเพื่อให้ตัวเองอุ่นใจ แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้มองแบบนั้น ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางจิตคนแรกของโลกที่เฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ภายในอย่างละเอียด ท่านพบว่าสิ่งที่เราเรียกว่าจิตนั้น ไม่ใช่ดวงวิญญาณที่เป็นก้อนกลมๆลอยไปลอยมาเหมือนลูกโป่ง และการนอนหลับก็ไม่ใช่การที่วิญญาณออกจากร่าง แต่มันเป็นกระบวนการทำงานที่ซับซ้อนและรวดเร็วมาก คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราตื่น ตาเรามองเห็น หูเราได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัส และใจนึกคิด จิตของเราจะวิ่งออกไปรับรู้สิ่งต่างๆ ผ่านทางประตูทั้ง6บาน จิตวิ่งไปที่ตาเพื่อเห็นภาพ จิตวิ่งไปที่หูเพื่อได้ยินเสียง สลับไปมาเร็วมาก จนเรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่เมื่อร่างกายล้า ประตูทั้ง5บานแรก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย จำเป็นต้องปิดทำงาน เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ จิตที่เคยวิ่งวุ่นออกไปข้างนอก จึงไม่มีที่ไป มันเหมือนนกที่บินกลับรังในตอนพลบค่ำ คำถามที่น่าสนใจคือ เมื่อประตูเหล่านั้นปิดลง จิตที่เคยสุขสนนั้น มันสงบนิ่งจริงๆหรือมันแอบไปสร้างโลกอีกใบหนึ่งซ้อนทับขึ้นมา โลกที่เราเรียกว่าความฝัน และในขณะที่เราไม่ได้ฝัน จิตนั้นดำรงอยู่ในสภาพใด นี่คือจุดที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบความลับที่เรียกว่าภวังคจิต ซึ่งเราจะมาขยายความกันในส่วนต่อไปครับ คำว่าภวังค์หรือตกภวังค์เป็นคำที่เรามักใช้กันบ่อยๆ เวลาเห็นใครนั่งเหม่อลอย แต่ในทางพุทธศาสนาคำว่าภวังคจิตมีความหมายที่ลึกซึ้งและสำคัญมากครับ คำว่าภวังคะมาจากคำว่าภพบวกกับองค์ แปลว่า องค์แห่งภพหรือพูดง่ายๆว่า ผู้รักษาภพชาติ พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า เมื่อเราหลับสนิทและไม่ฝัน จิตไม่ได้ดับสูญหายไปไหน ไม่ได้ลอยออกจากร่าง แต่จิตถอนตัวจากโลกภายนอก กลับเข้ามาสู่ฐานที่มั่น หรือบ้านที่แท้จริงของมัน นั่นคือภวังคจิต ลองจินตนาการถึงแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่งครับ ผิวน้ำด้านบนอาจจะมีคลื่นลม มีขยะลอยฟ่อง มีเรือแล่นผ่าน นั่นเปรียบเหมือนวิถีจิต ตอนที่เราตื่นที่คอยรับรู้เรื่องราววุ่นวาย แต่ลึกลงไปใต้น้ำ กระแสน้ำยังคงไหลเอื่อยๆ ต่อเนื่องไม่ขาดสาย แม้ข้างบนจะพายุเข้า แต่ข้างล่างก็ยังไหลของมันไปตามธรรมชาติ ภวังคจิตคือกระแสน้ำใต้น้ำนั้นครับ มันทำหน้าที่สำคัญที่สุดคือ รักษาชีวิตและสืบต่อความเป็นบุคคลเอาไว้ ถ้าไม่มีภวังคจิต ทันทีที่เราหลับ เราจะตาย หรือเราจะตื่นมาแล้วจำไม่ได้เลยว่าเราเป็นใคร ภวังคจิตทำหน้าที่เหมือนเซิร์ฟเวอร์สำรองข้อมูล และหล่อเลี้ยงระบบปฏิบัติการให้ทำงานอยู่เงียบๆ รอเวลาที่เราจะบูตเครื่องหรือตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นคำตอบแรกของปริศนาที่ว่า หลับแล้วจิตไปไหน ก็คือ จิตกลับบ้านครับ กลับไปพักผ่อนใน safe zone ของตัวเอง ตัดขาดการรับรู้จากโลกภายนอก เพื่อสะสมพลังงาน แต่ความน่าทึ่งยังไม่จบแค่นั้น เพราะเจ้าภวังคจิตนี้ไม่ได้แค่หลับไหลอย่างเดียว มันยังเป็นคลังเก็บข้อมูลมหาศาล เก็บสัญญาความจำ และที่สำคัญ มันเก็บกรรม หรือนิสัยที่เราทำไว้ตอนตื่นด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนตื่นมาแล้วสดชื่น ในขณะที่บางคนตื่นมาแล้วห่อเหี่ยว หรือทำไมบางคืนเราถึงฝันร้าย นั่นเพราะสิ่งที่เราสะสมไว้ในบ้านของจิต มันไม่ได้สะอาดบริสุทธิ์เสมอไป และเมื่อจิตถอนตัวออกจากภวังค์ขึ้นมานิดหน่อย มันจึงเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ความฝัน ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันต่อว่า แล้วฝันบอกเหตุ ฝันร้าย หรือฝันไร้สาระ ในทางธรรมะอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไร ในส่วนถัดไปครับ ต่อเนื่องจากส่วนที่แล้วนะครับ เมื่อจิตของเราดำดิ่งลงสู่ภวังค์เปรียบเสมือนการกลับเข้าบ้านเพื่อพักผ่อน แต่เชื่อไหมครับว่า จิตบางดวงนั้นช่างซุกซนเหลือเกิน ไม่ยอมอยู่นิ่ง ๆ ในบ้าน แต่มักจะแอบเปิดประตูออกมาวิ่งเล่นที่สนามหญ้าหน้าบ้าน ปรากฏการณ์นี้แหละครับ ที่เราเรียกกันว่า ความฝัน ในทางพุทธศาสนา อธิบายเรื่องความฝันไว้น่าสนใจมากครับ ว่ามันคือสภาวะที่จิตไม่ได้หลับสนิทถึงขั้นภวังค์แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต็มที่จนรับรู้โลกภายนอก มันเป็นสภาวะกึ่งกลางที่จิตสร้างภาพ เสียง และเรื่องราวขึ้นมาเอง โดยอาศัยวัตถุดิบที่เราเก็บสะสมไว้ในคลังความทรงจำ คุณผู้ฟังลองสังเกตดูสิครับ วันไหนที่เราเครียดเรื่องงานมากๆ หรือดูหนังผีที่น่ากลัวก่อนนอน คืนนั้นเรามักจะฝันร้าย หรือฝันว่ากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ทั้งที่ร่างกายเรานอนนิ่ง ๆ อยู่บนเตียง แต่หัวใจกลับเต้นรัว เหงื่อออกท่วมตัว นั่นเป็นเพราะจิตของเรากำลังหยิบเอาอารมณ์ตกค้างจากตอนกลางวัน มาปรุงแต่งฉายซ้ำในโรงภาพยนตร์ส่วนตัว ที่มีเราเป็นผู้ชมเพียงคนเดียว พระพุทธองค์ทรงจำแนกความฝันไว้4ประเภทครับ แต่ประเภทที่พบเจอบ่อยที่สุดคือ จิตนิวรณ์หรือจิตที่พัวพันกับอารมณ์ที่คั่งค้าง ความกังวล ความโกรธ หรือความอยากได้ สิ่งเหล่านี้เหมือนขยะที่เราลืมทิ้งก่อนเข้าบ้าน พอตกดึกกลิ่นมันก็โชยออกมา รบกวนการพักผ่อนของเราทำให้การนอนหลับนั้นไม่บริสุทธิ์ ตื่นมาก็ไม่สดชื่น ความน่ากลัวคือ เรามักจะเชื่อว่าความฝันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ความจริงแล้ว ช่วงเวลาฝันคือช่วงเวลาที่จิตทำงานโดยปราศจากการควบคุมของสติ เมื่อขาดสติกำกับ กิเลสที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ หรืออนุสัยจะแสดงตัวออกมาได้อย่างชัดเจนที่สุด คนที่ตอนตื่นดูเป็นคนใจเย็น เป็นคนดี แต่ในฝันอาจจะเกรี้ยวกราดฆ่าฟัน หรือทำเรื่องน่าอายได้ นั่นคือกระจกเงาที่สะท้อนตัวตนที่เราอาจไม่เคยยอมรับ ดังนั้นการที่เราฝันเรื่องอะไรบ่อยๆ มันกำลังส่งสัญญาณบอกเหตุแห่งพฤติกรรมบางอย่างในใจเรา ถ้าเราเรียนรู้ที่จะสังเกตความฝัน ไม่ใช่งมงายหาเลขเด็ด แต่เพื่ออ่านใจตัวเอง เราจะพบว่าการตื่นรู้ได้ไม่แค่ตอนลืมตา แต่เราสามารถใช้ความฝันเป็นแบบฝึกหัดในการเท่าทันกิเลสได้เช่นกัน เมื่อเราเข้าใจเรื่องการหลับและการฝันแล้ว ผมอยากชวนคุณผู้ฟังขยับเข้าไปสู่ความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ มีคำกล่าวโบราณที่ว่า การนอนหลับคือน้องชายของความตาย คำนี้ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยที่ให้ฟังดูเท่ๆนะครับ แต่ในมุมมองของธรรมะ มันคือกระบวนการเดียวกันอย่างน่าตกใจ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่า ชีวิตของเราไม่ได้เป็นเส้นตรงยาวๆ ตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ชีวิตคือขณะจิตที่เกิดและดับสลับกันไปอย่างรวดเร็วจนนับไม่ถ้วน เหมือนจุดแสงเล็กๆ ที่กระพริบถี่ยิบจนเรามองเห็นเป็นเส้นแสงที่ต่อเนื่อง ทุกครั้งที่จิตดวงหนึ่งดับไป จะส่งต่อข้อมูล พลังงาน และกรรม ไปยังจิตดวงใหม่ทันที ไม่มีช่องว่าง ในเวลาที่เราหลับ กระบวนการนี้ก็ยังดำเนินต่อไปครับ จิตเคลื่อนจากวิถีการรับรู้ภายนอก ลงสู่ภวังค์และตื่นขึ้นมารับรู้ใหม่ วนเวียนอยู่แบบนี้ การที่เราวูบหลับไปในแต่ละคืน มันคือการจำลองการจุติหรือการตายจากโลกนี้ เพื่อไปปฏิสนธิหรือเกิดใหม่ในอีกภพภูมิหนึ่ง เพียงแต่ว่าการนอนหลับร่างกายของเรายังใช้งานได้ จิตจึงกลับมาเข้าร่างเดิม ฟื้นคืนเป็นตัวตนเดิม แต่ลองคิดดูนะครับ ถ้าคืนนี้เราหลับไป แล้วร่างกายเกิดขัดข้อง หัวใจหยุดเต้น หรือลมหายใจขาดห่วง จิตดวงสุดท้ายที่ดับลง จะไม่สามารถกลับมาที่ร่างเดิมได้อีก มันจะต้องเดินทางไปหาที่เกิดใหม่ตามแรงส่งของกรรมทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธองค์จึงทรงเน้นย้ำเรื่องความไม่ประมาท เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า การหลับครั้งไหนจะเป็นการหลับครั้งสุดท้าย และการตื่นครั้งไหนจะเป็นการตื่นในร่างใหม่ภพภูมิใหม่ที่ไม่ใช่ห้องนอนเดิมของเรา การทำความเข้าใจกลไกนี้ไม่ใช่ให้เราหวาดกลัวจนไม่กล้านอนนะครับ แต่ให้เราตระหนักรู้ว่าความตายไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่จุดจบที่มืดมน แต่มันเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านสถานะของจิต เหมือนกับการเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อชุดเก่าชำรุด ถ้าเราเข้าใจว่า หลับแล้วจิตไปไหน เราก็จะหายสงสัยว่า ตายแล้วไปไหน เพราะมันใช้กฎเกณฑ์เดียวกัน คือไปตามแรงเหวี่ยงของจิตดวงสุดท้ายก่อนที่จะดับลงนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า ช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่เราจะหลับนั้นมีความสำคัญมหาศาลขนาดไหน มันเหมือนช่วงเวลาที่เรายืนอยู่ที่ชานชาลากำลังรอรถไฟเที่ยวสุดท้ายของวัน จิตดวงสุดท้ายก่อนที่เราจะทิ้งตัวลงสู่ความหลับไหล จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของการเดินทางตลอดทั้งคืน ถ้าเราเข้านอนด้วยความโกรธ เกลียด หรือความกังวล จิตดวงสุดท้ายจะเศร้าหมอง เปรียบเหมือนเรากระโดดขึ้นรถไฟสายมรณะ ที่จะพาเราวนเวียนไปในฝันร้าย หรือนอนหลับไม่สนิท และเมื่อตื่นมา จิตดวงแรกที่รับช่วงต่อก็จะขุ่นมัวตามไปด้วย เหมือนตื่นมาพร้อมกับควันพิษที่ยังอบอวลอยู่ในห้อง ในทางกลับกัน พระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีจัดกระเป๋าเดินทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดไว้ให้เรา นั่นคือการทำสติก่อนนอน หรือการเจริญสติภาวนาจนกระทั่งหลับไป ท่านไม่ได้ให้เรานอนนับแกะ แต่ท่านสอนให้เราตามดูความรู้สึกของร่างกาย ตามดูลมหายใจ หรือแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือท่านสอนให้เราวางทุกอย่างลงก่อนที่หัวจะถึงหมอน เปรียบเหมือนการวางสัมภาระหนักๆที่แบกมาทั้งวันลงที่หน้าประตูห้องนอน บอกกับตัวเองว่า ณเวลานี้โลกทั้งใบไม่มีอยู่จริง หน้าที่การงานไม่มีอยู่จริง มีแต่ร่างกายที่กำลังนอน และลมหายใจที่กำลังเข้าออกเท่านั้น เมื่อเราประคองสติให้จดจ่ออยู่กับความสงบ จิตจะค่อยๆเคลื่อนลงสู่ภวังค์อย่างนิ่มนวล เหมือนเครื่องบินที่ลงจอดอย่างสมบูรณ์แบบ จิตที่หลับด้วยสติจะเป็นจิตที่มีคุณภาพสูง พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญ มันเป็นการซ้อมตายที่ดีที่สุด เพราะถ้าหากคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายของเราจริงๆ จิตที่เต็มไปด้วยสติและความสว่างไสวนี้แหละครับ จะเป็นผู้นำทางเราไปสู่สุคติภูมิ ไปสู่ภพภูมิที่ดี โดยไม่ต้องอาศัยพิธีกรรมใดๆมาช่วย ดังนั้น คืนนี้ก่อนนอนอย่าเพิ่งรีบหลับนะครับ ให้เวลาตัวเองสักนิด จัดระเบียบจิตให้สะอาด สว่าง สงบ แล้วการนอนหลับของคุณจะกลายเป็นการปฏิบัติธรรมที่ทรงพลังที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงอะไรเลย เดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวในวันนี้กันแล้วนะครับ จากคำถามเริ่มต้นที่ดูเรียบง่ายว่า หลับแล้วจิตไปไหน นำพาเราดำดิ่งไปสำรวจกลไกที่ลึกซึ้งที่สุดของชีวิต ตั้งแต่ความวุ่นวายก่อนนอน การทำงานของภวังคจิต ความฝันที่สะท้อนตัวตน ไปจนถึงความจริงเรื่องความเป็นและความตาย สุดท้ายแล้วคำตอบของปริศนานี้อาจไม่ได้อยู่ที่ว่า จิตเดินทางไปซ่อนอยู่ที่มุมไหนของจักรวาลในยามค่ำคืน แต่อยู่ที่ความเข้าใจว่า จิตเป็นธาตุรู้ที่ไหลเลื่อนเคลื่อนไหวตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวร และการนอนหลับก็เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งที่ธรรมชาติจัดสรรให้เราได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านเดิมของจิต เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มใหม่ คุณผู้ฟังครับ พระพุทธเจ้าทรงได้รับพระนามว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แม้พระองค์จะทรงบรรทมหลับ แต่จิตของพระองค์นั้นตื่นอยู่เสมอด้วยสติที่สมบูรณ์พร้อมสำหรับพวกเราปุถุชน การจะทำจิตให้ตื่นโพลงตลอดเวลาอาจเป็นเรื่องยาก แต่เราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ในคืนนี้ครับ เปลี่ยนนิยามการนอนของคุณใหม่ อย่ามองว่าการนอนเป็นแค่การทิ้งร่างลงบนที่นอนเมื่อหมดแรง แต่ให้มองว่าการนอนคือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้วางภาระทางโลกทั้งหมด คืนความบริสุทธิ์ให้กับจิตใจ ก่อนที่คุณจะหลับตาลงในคืนนี้ ผมขอชวนให้คุณลองทำภารกิจสุดท้ายของวัน คือการให้อภัย ให้อภัยคนที่ทำให้คุณโกรธ ให้อภัยเหตุการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจ และที่สำคัญที่สุด คือการให้อภัยตัวเอง ปลดปล่อยตะกอนในใจออกไป เพื่อให้จิตดวงสุดท้ายก่อนหลับ เป็นจิตที่เบา สบาย และว่างเปล่าที่สุด เมื่อเราฝึกฝนแบบนี้ไปทุกค่ำคืน คุณจะพบความมหัศจรรย์ของการตื่นในเช้าวันรุ่งขึ้น การลืมตาตื่นจะไม่ใช่แค่การที่เปลือกตาเปิดออกรับแสงสว่าง แต่จะเป็นการตื่นของปัญญาภายในใจ ที่พร้อมจะรับมือกับโลกความจริง ด้วยความสดชื่น แจ่มใส และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งกระทบ เพราะคุณได้เรียนรู้ความลับของความว่างจากการนอนหลับมาแล้วอย่างดีเยี่ยม ชีวิตคนเรานั้นสั้นนะครับ เราใช้เวลาไปกับนอนถึง1 ใน 3ของชีวิต อย่าปล่อยให้ช่วงเวลานั้นผ่านไปอย่างสูญเปล่า ขอให้ทุกการหลับของคุณเป็นการพักผ่อนที่เติมเต็มจิตวิญญาณ และขอให้ทุกการตื่นของคุณเป็นการตื่นรู้สู่ความจริงอันประเสริฐ และนี่คือ ปัญญาจากความว่าง หวังว่าเรื่องราวธรรมะที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยนำทางหัวใจของคุณผู้ฟัง กลับสู่จิตเดิมแท้ จิตประภัสสร และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยนำทางไปสู่ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาที่แท้จริง เพื่อค้นพบที่พึ่งอันประเสริฐที่อยู่ภายในตัวเราเองได้ทุกวัน อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 5 นาฬิกาเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ธรรมะครับ